มาพอมาเจออันคนงานเจสายแดกคือโผล่มาหอดสิวะเอ้ยเยี่ยมเจ๊ใส่แนวเย็นๆนะมาให้กูแดกนะสายแดก
เอิ้น
เฮ้ยที่เดียวกันนั่นแหละ
ค่อยแต่คือ
แนวเย็นๆปลา
นี่นี่น้ำเย็นน้ำแข็งนี่กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ซุมมาตำหุงอยู่พี่เลยติ
อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สองขกสามขก
ไพ่นะคือมาลายคนแท้
เย็นให้บาวิกินนะ น้ำน้ำแข็งนะกระติกมา
มันบาวิกินเลยลูกมา
บอสว่าหน้ามึงสิบกว่าหายตวน
ที่พกให้
แล้วแล้วอันนี้น่าคิด
เอามาน้ำแข็งนะตวนแกะมา
ฮะสิบหกหายยังทันแล้ว
ไม่เกี่ยวไอ้เก๋นี่หรือเปล่า
จักหน้าจักไห่บ่ตวน
ที่โป๊ก
สิบหกแล้วได้จักไห่ละ
ได้ไปแล้วหา
อ้าวกูก็ได้ว่าแล้วก่อนเที่ยงนะนี่
เอามาพี่มาพี่
ลืมลืม
หน้ากูน่ะ
โอ้ยมาพี่มันสิบเอ็ดโมงนะซ้ำว่ะ
เฮ้ยหน้ากูน่ะขึ้นเก้าโมงปลาย
เก้าโมงปลาย
เก้าโมงเก้าโมงห้าสิบ
มันก็คุ้มสิ
อันนั้นจอกเขาไปส่งเขา
มา
ก็เลยลากเข้ามาพี่ต่อ
อืมใส่
มาละมาหิวน้
เฮ้
หัวไดมา
ย
แนวกินกับหอบมานำลังเขา
เกี่ยวแป๊บเดียวหนึ่งนะ
มึงได้ยังแนวกินน่ะซองหมอ
ได้ลาบชีนชกเหล็กกับตำอะหุงอีจอยนะไปแหละ
มึงมาที่ปากซองที่ตอนนั้นนะ
เออ
มามา
อีจ่อยลงนาสุดท้ายมาลงพี่
มึงกินที่ขาวย่างได้แนวกินนะ
ละสี ลากับสีมาหิวน้ำนี่
ซื้อยังไง
สีมาหิวน้ำกับเพื่อน
สินำสัมผัสอีจ่อยก่อน
ไปใช้ซื้อน้ำ
มึงไปยังก่อนมึงไปหาเจอัมบ่
น้ำน้ำเย็นดิ
อืม
น้ำเย็น ำน้ำเย็น
เออมาแมน
อันตีตัวบุเย็น
เขาเห็ดอัน
ยัดว่ากินบุเย็น
พัดเข่าให้เล็กหน่อย
อืมอยากดินำจะไปกินก่อน
เบิ่ล่ะ
วะ
ให้เล็กหน่อยเฮียนหน้าจังไห้ก็
ที่โบก
อืมยังบ่แล้วอยู่
ยัง
ยังจังไห้ด้วยนี่
ยังแม่
น่าจะได้อีกหนึ่งสอง
สิแล้วตะเวนอยู่บ่สู
เหลือสิบเหลือสิบ
น่าจะได้หก
เขาเหมา
ยังสี่
สิแล้วตะเวนอยู่บ่
เจ็ดแล้ว
สิแล้วตะเวนอยู่บ่
เจ็ดแล้ว
ยังในกระตาโลด
ลงไปนี่
ข้าวเหมา
ซื้อในอีตานี่
สงสัย
โอ้ยหาว่าเกี่ยวถาเกี่ยวถาป้านี่ก็เหลือสามให้แล้ว
เอาลงก่อนที่กูจะหิวลงกับเพชรเพชรเพชรไม่หิวน้ำลงมึงน่ะเอามาเจาะจกนะ
คนสาวปลายมึงเอ้ย
หาจอกน้ำมัน
อืมภายในเฮาคือหอดซาเบิงภายก็ตามกูจะไปเบิ่งเองกูบ่ถามมึงดอก
แล้วไผกันเลย เองลูก
<laughs> ก็มากระดอกกระเดียแท้หน้าเฮาหน้าเอ้ายายนี่ฮะก็เห็นเหมาะจะมาเฮิงบ่ได้
มาหลายมื้อแล้ว
อันนะ
มือวันจันทร์จะฮอดวันจันทร์เลย
ไอ้
อืม
จะซื้อลงเนอะในมือเจ้าน่ะ
คือหยังลง
มาเกี่ยวไม้ซีเฮ้ย
ก็เจ้าสิลง
อืมโอ้ย
น้ำ จอกน้ำนะลงให้เขา
เจ้าสิลงเยอะ
ไปกูสิไปอยู่มันสิเมื่อก่อนกูสบจัก
ไป
สาครมันยัง
กูจะเอิดดอก
ฮะ
กูจะเอิดเราดอก
มาละ
เฮ้ยมันนี่นี่เด้อ
คนละคนละชน
โอ้ยมีแต่บักพริกอ่าตัวสูมันหายยากบ่จังหวะนั้นแล้วนะ
อ่ามันล่มน้ำ
โอ้ย
คือลงไปยังเทียมเขาน่ะ
คือจังหวะเออ
เอามาส่งคืนเขาซะเด้อเสียมน่ะเด้อ
มาจังสิเที่ยง
เว้ยคนนี้ก็ให้กูหามงาม
เอาแบบที่มึง
บอก
เนี่ย
มาเย็นลงไป เขากินน้ำเย็นดิเขาบอกกินน้ำเย็น
มาทุ่งนี่
ต้องกินว่าแบบนี้
ตัวมันยากง่าย
ไอ้เนาะ ลองเลยค่ะ
ไปเบิ่งก่อนว่ามีใครบ้าง เกี่ยวกับหน้าเจ้ซ้ายแดกมาหอดผิดกึก
เด็กไอ้แดงบอกกุ้มเด้
โพด อืม
เก้าโมงสิบโมงนะเจ๊ใส่
เศร้ากว่าคน
ข้าป่าย
โหโอ้ย
ข้าหกคน
อยากมีหน้าอีกได้จากสองถุง
อืม เอาเสียเอ้ยว่ะ
อืม
เสียขอบเขต
อืม
เขตแต่ขั้นแค่หน้าใหญ่ลงมานี่ฮอดที่ก็ยังเบิดเด้อมือนี่ว่ะ
อืม
บ่คุ้มค่ำว่ะ บ่หัวนะ
อะไรหน้านะได้นี่ตรวจฮอดป่าผู้หน้ามึงอะ
อืม
หน้าภายนี่หน้ามึงเองนะ พูดของมึงหน้านี่นะ เออ
เบิ้งเยี่ยมมาก
ที่พกไห้ก็ได้ไห้ยาว
ดวน ที่คุณกบนี่
ๆบ่ได้คือหน้า เจ๊ทอนเด้อ
บัวเกี่ยวเข่าดอกเมื่อนี่นะ
ที่คุดกบเบา
ภายในสู่
จะมาใช่ไอ้
มาแต่ หาอมรากากี แพ้แน่วะคือลายแท้ โอกาสเขาไปใกล้ได้ยันเขากัด น้ำห้ากระบอกเนาะ ใส่ละอีจ่อยใส่วะ
จ่อยบ่พูดพูดเดือดกีฬาพุทธแดง
มันเป็นอะไรวะมันคือได้มาเกี่ยวหอพี่ ฮะ
เป็นภาพมึงดู
ปี แต่บ้านน้ำมงเข่งๆมาเดี๋ยวนี้
แม่นบ่มีใครมาปนปืน
บ้า
มีเด้นี่
ว้าวไป
ห้องหากะเห็น
เอา
บาเพิ่นว่า ห้องเพิ่นหากะลงมา
ผู้ฮอดผู้ ฮอดผู้หน้านะ
นี่นะห้องก็เชือกนี่แม่นบ่ ตู้จริงบ่
น้องไพ่บ่อนั้นเป็นตาสกุ้งคือสิลายเถาะ
น้องเขาเจ้า นี่แหละเขามาดำหน้าเขามาอาบ
บรรยากาศนะพี่น้องโอ้ยแดด ยังแนมฮะเอออีจอยกูอีจอยมันเกี่ยวเฮียงไผวะไผนั่นน่ะป้าตัวอาวน่ะมาเบิดครอบครัวติ
แม่น
อืม
อันญาติบ่ได้เกี่ยวปีนี้มันที่รอบสุดท้ายก็เลยมาเบิดครอบครัว
มือสุดท้ายได้มื้อนี้น่ะได้ผมมีบ่อนเกี่ยวเลยได้
เกี่ยวไปเกี่ยว
อืมเรื่องยังเกี่ยววะโอ้ยก็ได้ว่าไผคัดของใส่แอวโอ้ยกระตาซอจ่อยบ่นี่บ่
เออ
<coughs> พุ่นบ่ฮอดป่าผู้น้ามึงน่ะเนี่ยมันก็ยาวลงไปสิแม่นบ่แถวเดียวให้เดียวเรียนลงไปเลยจอยเป็นอะไรเฮ้ยหลงทงซอดพี่กึกอีนาวมึงเอ้ยฮอดพี่เซยแถวเดียวมันก็หัวมันยาวเนาะมันก็เป็นลายเติบอยู่ได้เนาะ
อืม
โหตั้งแต่ปู
หกสิบเจ็ดให้เธอมันจะบ่ได้ให้น้อยเท่าใดให้นะ
ตูบมันบ่อันนั้นนะบอลอันนั้นนะไพ่นี่นะหึแม่แบะบ่พ่อยายไพ่นี่อยู่สนนี่นี่
เป็นหยัง
ไพ่ทำวะ
มีส่วนส่วนนี้
อืม
โอ้ยป่าแบะ
เออ <laughs> มันมากับมาคือกันเนาะกับโพดกับโพนาสาวอันนี้เฝ้าเกี่ยวแล้วก็เฝ้าเอาผัวบ่หืรับจ้างขวามทงพี่น้องเอ้ยโคตรโหดเกี่ยวจากหน้าเจ้ซ้ายแดกฮอดหน้าน้องอันนี้โอ้ยลูกแพทย์มันอย่างไปยังโอ้ฮอดปู <coughs> สิแล้วอยู่บ่วะมาแล้วก็ยังหน่อยได้นี่ฮอดใส่ฮอดกกเสือกนี่หรือฮอดป่านี่
หอดกกเชือกนี่นะ
นี่เออแล้วอยู่แล้วแล้วแล้ว เอียง ฮะ อย่าลืมนับกูเด้อ จ่ายกูพร้อม เอาลีนี่ โอ้ยเหม็นเหือนะ เสือคอยเหม็น ใส่บ่ได้ดอก อืมสะจ่อยไว้ลีลอผู้หอดกูเลย เลิศเลิศเปิดเสือ ตวน มึงได้จักสอบอันนี้นะ แต่ละปีนะ
เบิดคืนนะ
อืม
ต่อไปจอบต่อแปดจอบ
ก็จะมาบักหลาย
นะจะมันบ่งาม
แต่ละปีมันงามอยู่แม่นบ่
เจอพี่มันจะกวนนี้
อืม
บ่ โอ้เบิดปืน ปืนตาย
ข้าวเตี้ยแดงหม้อนี่นะ
จะเขายังเอาน้ำเขา
ข้าวเตี้ยแดงนะมันได้เขา
มันเป็นเขาเตี้ยแดงนะจะเขา
บ่แม่นเนาะ เบิ่งหมากมันนะจังได้ใด สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสามสอง สามสามคนเกี่ยวนะ โพโพอุ้ยอีมีมาแล้ว เมื่อก็เด้อพี่น้องมาเลย ตามมาเบิ่งสักจ่อยสิ <laughs> มันบ่เห็นกูมันบ่เห็นมึงซ้ำ โอ้โอ้ยมันหูนักคือหยังนี่เด้อ เออเทียงหลังนี่เคยเห็นแต่ทางหลังไหมเบิ่งทางหน้าเลย น่าอยู่เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสู่หูสุคนดี ติดตามเด้อ ดีใจนำผู้ใดถือเลขก็ได้ เนาะงวดหน้าก็ขอให้ถือคือเก่า เฮงเฮงรวยรวย สุขุสุขเดี๋ยวถ้าเกิดมันเมื่อก่อนมันก็สิถามหากูอะไปแหวนนี่สัมันว่าดิ เออ <laughs> ไปแหวนนี่สัมันสิว่าแหละ เออ กูสิบอกว่าแหวกินกันกับถ่านไฟเก่า